U I I A I O U I I I A I.
มาทำสกุชชี่แมวอุอิอาแล้ว มีคนทวงกันมาเยอะมาก มาลงคลิปแล้วนะคะ เนื้อน้องก็จะนุ่มหนึบ slow แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นตอนที่เราตัดฟองน้ำนะคะ ตัดไปตัดมา เอ๊ะทำไมเหมือนลูกเจี๊ยบนะ แต่พอเอาหูสามเหลี่ยมมาติดก็ค่อยดูเป็นแมวหน่อย แล้วก็พาน้องไปมาร์กหน้า เอ้ย ไม่ใช่ ทากาว ทาให้ทั่วทั้งตัวเลยนะ ให้บีบแล้วแบบ slow แบบเนี้ยก็คือใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็มาลงสีกัน เราจะชอบใช้กระปุกเล็ก ๆ ที่มีฝาปิดเอามาเป็นที่ผสมสีนะ เพราะว่าสีกับกาวลาเท็กซ์ถ้าเราใช้ไม่หมดหรือว่าใช้ช้ามันก็จะแห้งได้ แต่ถ้าเราผสมสีใส่กระปุกแบบเนี้ยเวลาที่เราไม่ได้ใช้เราก็ปิดฝาเอาไว้ น้องก็จะไม่แห้ง พอลงสีรองพื้นเสร็จแล้วเราก็มา paint ลาย เราใช้สีอันเดิมเลย แต่เพิ่มสีดำให้เข้มขึ้น แต่ส่วนหน้าตาที่เป็น detail เล็ก ๆ อันนี้เราใช้ปากกา marker นะ เพราะว่าระบายง่ายกว่าการใช้พู่กัน paint แต่ถ้า paint ลายเสร็จแล้วก็ต้องทากาวเคลือบอีกชั้นนึงนะ ไม่งั้นปากกา marker อาจจะหลุดได้ อันนี้ก็เป็นตอนที่ทำเสร็จน้องยังไม่ได้เจาะรูก็จะตัวป่องๆแบบนี้เลย